ค่ะ ตื่นเช้ามาก็ไหว้พระกันนะคะ แต่ห้องนี้เป็นห้องไอ้ไข่ค่ะ พระได้ไหว้ไปแล้ว อยู่ด้านนอกห้อง คือเป็นหิ้งพระที่อยู่หน้าร้านนะคะ ที่ร้านขายไม้แบบไม้ก่อสร้าง มาดูไอ้ไข่กันนะคะ ว่าบูชากันยังไงบ้าง ไหว้ยังไง การไหว้ไอ้ไข่ก็จะจุดธูปสามดอกนะคะ แต่เราอะจุดไปแล้ว แล้วธูปดับไปแล้ว พอดีออกไปข้างนอกคือไปไปเปิดหน้าร้านไปกวาดใบไม้หน้าร้านค่ะ จุดธูปสามดอก ของบูชาก็แล้วแต่นะคะ ขนมผลไม้ น้ำ น้ำแดง น้ำอัดลมอะไรก็ได้นม หรือว่าโอเลี้ยง ชา แต่วันนี้เราไหว้เป็นขนมเปี๊ยะนะคะ ขนมเปี๊ยะแล้วก็น้ำเปล่า เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปตลาด เป็นช่วงโควิดไปไหนลำบาก มีอะไรก็ไหว้ไปก่อน จุดธูปสามดอก แล้วก็ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็กล่าวคำอาราธนาศีล แล้วก็พูดคาถาบูชาไอ้ไข่ อิติอิติกุมาระไข่เจดีจะมหาเทโรละพะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมาระไข่เจดีจะมหาเทโรลาภะลาภาภวันตุเม สามจบนะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ บางคนอาจจะท่องแค่จบเดียว หรือว่าบางคนอาจจะเก้าจบ บางคนอาจจะเป็นร้อยจบ ก็แล้วแต่สะดวกค่ะ แต่ส่วนตัวจะสามจบกับเก้าจบ พอท่องคาถาอิติเสร็จก็ไหว้ แล้วก็พูดว่าวันนี้เราเอาอะไรมาถวายบ้าง ก็ยกตัวอย่างนะคะ อย่างวันนี้ก็จะบอกว่าไข่เอ้ย วันนี้ข้าพเจ้าได้นำขนมเปี๊ยะน้ำมาไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์ ขอให้ไข่วัดเจดีย์มารับสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ไหว้ได้นำมาไหว้ด้วยเถิด พอพูดจบก็ขอพรค่ะ วันนี้การค้าขายของลูก วันค้าขายของข้าพเจ้า ขอให้มีลูกค้าเข้ามาซื้อมาหา ขอให้ได้มียอดขาย ขอให้ไข่ช่วยได้ดึงลูกค้าเข้ามาด้วย อย่างนี้เป็นการขอพรแค่เล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าเกิดเป็นการขอพรที่แบบใหญ่ๆ งานใหญ่ๆ ขอให้ได้งานใหญ่โตอย่างเงี้ยต้องมีการบนนะคะ บนก็ส่วนมากจะเป็นประทัด แล้วแต่เราจะบนว่าจะจะจุดให้กี่นัด ส่วนการแก้บนจุดประทัด เราอาจไม่มีโอกาสได้ไปก็ ฝากแอดมินมีคนรับจ้างจุดประทัดนะคะ มีการคนละมีคนรับจ้างจุดประทัดแก้บนที่วัด เข้าไปดูในเพจวัดได้ค่ะ ส่วนด้านบนนี้ก็จะจะมีรูปหล่อของไอ้ไข่เมื่อวานนะคะ ที่ที่ได้รีวิวไป ที่ที่รีวิวการแกะพัสดุที่ได้รับจากแอดมินเมื่อวานไอ้ไข่ เก้าจุดเก้า นิ้ว ผ้ายันสีแดงจะเป็นผ้ายันของพ่อพานบุญวัดยางใหญ่ จะอยู่ใกล้ๆกันกับวัดเจดีย์นะคะ พ่อพานบุญก็ไหว้ขนมกับน้ำเปล่า เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยค่อยได้ไปตลาด นานๆจะออกไปตลาดสักครั้งหนึ่ง ส่วนผ้ายันด้านหลังไอ้ไข่ผ้ายันสีชมพูกับสีเหลืองเป็นผ้ายันสงน้ำรุ่นสงน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์แท้ๆนะคะ ไม่ใช่วัดอื่น ผ้ายันสีแดงเป็นผ้ายันเจริญสมปรารถนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สวยงามค่ะ ส่วนด้านหน้า ข้างบนนี้ก็จะมี มีโปสการ์ดไอ้ไข่อยู่สองภาพ ได้รับจากเพื่อนในกลุ่ม เพื่อนคนเก่าๆที่เขาพอมีทุนเขาก็ปริ้นโปสการ์ดแจกสมาชิกที่เพิ่งเข้าไปใหม่อะค่ะ เพิ่งได้รับเมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วเพิ่งได้เข้ากลุ่ม เพิ่งเริ่มบูชาไอ้ไข่ ส่วน ส่วนไอ้ไข่ที่ตั้งอยู่นี้คือเป็นไอ้ไข่ล่าสุดนะคะ ไอ้ไข่ยอดทรัพย์หกสี่ รุ่นยอดทรัพย์หกสี่ ที่เพิ่ง เพิ่งออกมานะคะ จองพระเมื่อปลายปีที่แล้ว แล้วก็เพิ่งได้รับพระ เพิ่งได้รับไอ้ไข่ ก็ทยอยส่งมาจากแอดมิน เมื่อวานก็ได้รับชุดหนึ่ง ที่บ้านจองได้ทั้งหมดสามชุดนะคะ ได้ชุด ชุดสิบ ชุดสิบสาม แล้วก็ชุดหนึ่ง ส่วนที่เราได้มาก็จะมีนี่คือเหรียญขวัญถุง ขวัญถุงโชคลาภสวยงามค่ะ สวยไหมคะ แต่วัตถุมงคลที่วัดไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าได้จำหน่ายไปหมดแล้ว นอกจากอยู่ตามกลุ่มนะคะ บางคนเขาก็จะมีขาย ถ้าสนใจก็เข้าไปดูในเพจวัด ตัวนี้เป็นรูปหล่อไอ้ไข่ เนื้อบอลเนื้อชมพู สามเซน ได้มาสององค์ ขวัญถุงสาม ส่วนตัวนี้จะเป็นรูปหัวใจ รูปหัวใจก็สวยมาก ยังอยู่ในถุง เพราะว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้แกะ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นแปดเหลี่ยมนะคะ ชุดหนึ่ง หนึ่งชุด แปดเหลี่ยมหนึ่งชุดก็จะประกอบไปด้วยแปดเหลี่ยมเนื้อเงินเนื้อ ทองเหลืองแล้วก็เนื้อทองแดง สวยงามค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นยัน หิ้งที่บ้านก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ข้างชั้นสองก็จะเป็นของเล่น หุ่นยนต์ หนังสติ๊ก แล้วก็ ลูกลูกหนังสติ๊กจะปั้นจากดินเหนียว ผ้ายันก็จะมีอยู่สี่ห้าผืนนะคะ แล้วก็จะมีด้านข้างผ้ายันอันนี้ก็สวยค่ะ เป็นผ้ายันเจริญทรัพย์ มาจากวัดเจดีย์อำเภอสิชล จังหวัด นครศรีธรรมราชแท้ๆนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจจะ บูชา ก็ ติดต่อมาได้นะคะหรือว่าสอบถามได้ว่าต้องการจะบูชาไอ้ไข่ ใช้อะไรบ้าง ยังไงก็สอบถามได้ค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ